กลับกันมาอีกครั้งนะกับโหมดเนื้อเรื่อง Dragonball sparkingzero กับเส้นเรื่องของตัวละครโกคูนะครับ เราจะมาตามหา What If กันต่อ ซึ่งเรามาถึงภาคบูซาก้าแล้ว ผมไปดูมาเนี่ยในภาคบูซาก้าเส้นเรื่องโกคู What If มันมีน้อยมาก มีแค่อย่างเดียว ผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้แบบไม่ได้นานเท่าคลิปก่อนๆ ซึ่งก็ถือว่าดีแล้วจะได้แบบประหยัดเวลาในการลงคลิปผม แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าก่อนเริ่มไปนะครับ มันจะเป็น What If ที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่มาก มันไม่ได้มี cutscene อะไรเหมือนตอนที่แบบคลิปก่อนๆหน้านั้น ก็เลยเป็น What If เฉพาะแบบว่าเรื่องราวสั้นๆละกันถ้าหากว่าเกิดอย่างนี้ขึ้นจะเป็นยังไง ผมคิดว่าเรื่องของพวก What If ที่มันน่าสนใจหรือว่ามี cutscene เฉพาะตัวเนี่ย ต้องไปรอเอาในช่วงตอนหน้าๆหรือว่าเป็นของตัวละครตัวอื่น เพราะของโกคูเนี่ยมันรู้สึกจะ drop ลงไป ยิ่งผ่านเนื้อเรื่องไปนานยิ่ง drop ลงไปนะ อย่างช่วงไซยาซาก้ากับภาคฟรีเซอร์เนี่ยมันยังดูมีอะไรน่าสนใจ แต่พอแบบเข้าภาคเซล เข้าภาคแอนดรอยเข้าภาคบูเนี่ยมันเริ่มหายไปทีละนิดแล้วครับ ก็เลยคิดว่า เราก็มาเล่นให้มันจบๆเป็นซาก้าไปแล้วกันนะครับ ผมจะขอเริ่มจาก ที่แรกเลยที่มันเข้าบูซาก้าก็คือตอนที่ว่าโกคูได้กลับมาในศึกชิงนะครับ ได้1วันด้วยพลังของแม่เฒ่าหมอดูบาบะนะฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย อันนี้อย่าให้เสียเวลาครับ ไป ถ้าดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆตามมาแน่นอนเกี่ยวกับเกมนี้ เป็นคลิป rank PVP เดี๋ยวตามมานะฮะ มาโกคูกลับมาโลก1วัน พ่อลูกโกคูและโกฮังได้นำความสงบสุขกลับคืนสู่โลก และเมื่อเวลาได้ผ่านไป7ปีหลังจากเซลเกม โกคูได้ยินว่าโกฮังลูกชายของตนเองจะลงแข่งในศึกชิงเจ้ายุทธภพ จึงขอให้แม่เฒ่าหมอดูช่วยส่งตนจากปรโลกมายังที่โลกเพียง1วัน เพื่อได้ลงแข่งในศึกครั้งนี้ด้วย แต่เมื่อได้พบกับไคโอชินผู้ลงแข่งในศึกเดียวกัน ทำให้ได้รู้ว่าจอมมารบูผู้น่าสะพรึงกลัวเนี่ยกำลังจะคืนชีพในอีกไม่ช้า ดูหน้าไคโอชินดิ ตอนเปิดตัวครั้งแรกโคตรน่ากลัวเลย สุดท้ายแม่งเป็นตัวช่วยเขาแม่งเอ้ย โกคูพวกพ้องออกจากการแข่งขันเพื่อได้หยุดยั้งการคืนชีพของจอมมารบูนะครับ แต่ว่าเบจิต้าเนี่ยก็ได้ถูกบาบิดี้ล้างสมองโดยใช้ประโยชน์จากความปรารถนาของเบจิต้าที่อยากจะตัดสินให้รู้ดำรู้แดงกับซุนโกคู เบจิต้ามันยังอยากสู้กับโกคูอยู่ในจิตใจลึกๆของมัน บาบิดี้ใช้พลังเคลื่อนย้ายพวกโกคูมายังลานประลอง สนามศึกชิงนะฮะ ตรงนี้มีผู้คนเต็มเลย อะไรวะเนี่ย วาร์ปมาตรงนี้
ここは武道会場。
cutscene มันจะดูหยาบๆแข็งๆหน่อยนะ เพราะว่าเกมนี้เขาไม่ได้เน้น cutscene สวยมากอะเด็ก ไม่ได้เหมือนคาคาลอตนะครับ อย่างที่บอกไปแหละว่าเกมมันเน้นขาย gameplay กับ What If มันก็เลยไม่ได้มีเวลามาใส่ใจตรงนี้ อย่างเนื้อเรื่องก็เน้นไปที่ตัวละครไง ตัดอย่างไวเลย โกคูต้องปัดกระสุนเหล่านั้นอย่างสุดชีวิตเพื่อไม่ให้โดนผู้คนนะครับ ไม่งั้นมีคนบาดเจ็บเป็นแสน เป็นหมื่น
ベジータ。
เบจิต้าทำอะไรของแกเนี่ย นี่มาจินเบจิต้า โกคูก็ได้เบ่งเป็นร่าง2นะครับ เตรียมตัวสู้กันละ ฉากคลาสสิกนะโกคู versus เบจิต้า
ベジータ、
เบจิต้า
おめえはオラに
แต่ต้องการให้ฉันเอาจริง
本気出させるために
เลยยอมโดนบาบิดี้สะกดจิต
わざとバビディの術でかかり
สูญเสียการควบคุมตัวเองจะทำอย่างนั้นลงไปอย่างนั้นเหรอ
自制心をなくし、違うか。
ใช่ไหมล่ะ
こうでもせんと
ทำไมทำอย่างนี้แกก็ไม่ยอมสู้กับฉันนี่
貴様は俺と戦わん。たった一日で貴様は
ทั้งที่แค่เพียงวันเดียวแกก็จะหายไปจากภพนี้แล้ว
二度とこの世からいなくなってしまう。邪魔が入ってしまった。
แต่กลับมีตัวเข้ามาขวางได้อีก เพราะเรื่องแค่นั้น
そんなことで、たったそれだけのことで、
ถึงกับทำอะไรบ้าๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
バカなこと
เรื่องบ้าๆอย่างนั้นเหรอ
だと？
แกว่าฉันบ้าเหรอ
この俺にはそれが全てだ。
สำหรับฉันแล้วมันคือทุกสิ่งทุกอย่างต่างหากล่ะ
ブーのことなんかどうでもいい。
จอมันบูจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมัน
こいつ
หมอนี่น่ะ
は俺の強さを超えやがる。
หมอนี่บังอาจแกร่งกว่าฉัน ทั้งที่เป็นชาวไซย่าเหมือนกันแต่กลับแซงหน้าฉันไปแล้ว
同じサイヤ人でありながらこの俺を抜いた。
ฉันคือเจ้าชายแห่งชาวไซย่านะเว้ยต้องพูดประโยคนี้แน่นอน มันยังมีอีโก้ของมันอยู่ยิ่งโดนบาเบดี้ควบคุมจิตใจก็ยิ่งแล้วใหญ่ครับความคิดชั่วร้ายมันอยู่ข้างในจิตใจมัน
圧倒的な力を誇っていた
เหนือกว่าฉันที่เป็นเจ้าชายผู้ภาคภูมิใจในพลังที่เหนือกว่าใคร
この俺をだ。
บังอาจมาเหนือกว่ากูได้ยังไงเนี่ย
こいつに命を助けられたこともあった。
แถมมันยังเคยช่วยชีวิตเราด้วย ใครกันล่ะ
許せるもんか。
ใครจะไปยอมยกโทษให้มันได้ไม่มีทาง
バビディ、
บาบิดี้
周りに誰もいねえ場所に
เปลี่ยนที่ต่อสู้ที่ไม่มีใครอยู่รอบๆสิ
オラベジータと戦うことに。
ฉันขอตกลงจะสู้กับเบต้าแล้ว เนี่ยมันยอมสู้กันแล้ว จริงๆตอนแรกโกคูเหมือนจะไม่ยอมมั้งจนเบต้าต้องแบบว่าเนี่ย ต้องบังคับครับ
望み通り場所を変えてやるよ。
เพื่อให้มันได้สู้กัน ง่ายเปลี่ยนที่ให้ตามต้องการก็ได้ปั๊บปะระปา ย้ายครับ ย้าย Battlefield ไปสู้กันที่ผาหินเหมือนเดิม สถานที่คุ้นๆนะตรงนี้ ครั้งแรกโกคูและเบต้าย้ายที่ต่อสู้แล้วแต่บาบิดี้ก็ได้พยายามควบคุมเบต้าให้ยิ่งหนักขึ้นไปอีกแต่ว่าเบต้าไม่ทำตามคำสั่งของบาบิดี้โดยสมบูรณ์ด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้กับโกคูเพียงแค่เท่านั้น
それほどまで
อยากตัดสินกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
オラと決着をつけたかったんか、ベジータ。
เบจิต้า มา ถ้าอยากตัดสินกันมากเดี๋ยวจัดให้เลย
早く終わりそうにねえな。
อย่างนี้ไม่น่าจบไวแน่ เอาเลยเนอะฉันจะฆ่าแกคาคารอต โอ้โหมันนอนหลอกเรา มันนอนแล้วก็วาร์ป มาอีกแล้วครับ มา สู้กับเบต้าเซีย2มาจินฮะ สไลด์ โอ้โห04หรือเปล่า หลบไม่ค่อยทันเลยฮะเล่นกับบอทผมไม่ชิน delay กับบอทแล้ววะ เล่นใน PVP บ่อยจนแบบชินกับจังหวะหลบใน delay ของ RANK หรือเปล่าวะเนี่ย เวลาเล่นกับบอทรู้สึกจะหลบวับแวบด้านหลังไม่ ค่อยโดนแล้ว เมื่อก่อนยังกดแม่นเนี่ยโอเคอันนี้ได้อยู่ แป๊บนึงนะ กันไว้ ตรงนี้ที่สู้กับเบต้ามันจะไม่มีเส้นเรื่อง What If นะครับก็สู้กันตามปกติเลย มันจะมี What If แค่ตรงเดียวก็คือตอนสู้กับจอมมารบู ใส่ไม่ยั้งเลยนะเอาคืนไปบ้าง จับไม่ถึง บล็อกสไลด์ครับ สไลด์ โอ้โหหลบได้อีก บินหนีก่อนแล้วกันทีแม่งแคบมาก โอ้โห บินหนียังจะโดนอีก ได้งั้นเอาคืนไปพลังขึ้นเต่าเคลื่อนย้าย นี่ไงเรา
とんでもねえ気に変化した。
แต่เป็นพลังที่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ただもんじゃなかっ
จอมมันบูไม่ธรรมดาจริงๆด้วย
た。マジブチ。
知ったことか。
ฉันไม่สนหรอก
俺たちの勝負には関係ない。
มันไม่เกี่ยวกับการต่อสู้ของพวกเรา โกหกนะ
おめえは完全に魂を売ったわけじゃねえ。
นายไม่ได้ขายวิญญาณไปทั้งหมดหรอกเบเกต้า แต่ยังรับรู้อยู่ว่า จอมมันบูเนี่ยมันเก่งแค่ไหนใช่ไหมล่ะ ว้าไปด้านหลังไม่โดนอีกชิบหายแล้ว โดนบอดตบยับยับครับรอบนี้ มา เอาแบบ full power แล้วกันนะ โอ้มันสู้กันที่แคบมากเลย หลบ หลบ มาเลยเบจิต้า ถีบปิว ลุกขึ้นสิ ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน <laughs> ไม่ยอมลุก งั้นเอานี่ไปโอ้โห เอาแล้วกันถ้าไม่ตายครับใส่ไปเลย มันไม่ยอมลุกสักทีเมื่อกี้ กะจะใช้ตอนมันลุกไงไม่ยอมลุกสักทีนอนยาว โดนพลังขึ้นเต่าใส่เข้าไปเต็มกำลัง
勝負はお預けだ。
ไว้ตัดสินกันทีหลังแล้วกันดูเหมือนว่าแกจะกังวลเรื่องจอมมันบู
どうやら貴様は魔人ブーが気になって集中できないようだからな。
จนไม่ได้มีสมาธิในการต่อสู้กับฉันเลยสินะ โอเคจบแล้วครับ จบการต่อสู้เพียงเท่านี้ ไม่มีใครแพ้ใคร แต่ว่าผมโดนบอทตบยับเลย แม่งตีไม่ยั้งเลย นี่ฮะจอมมันบูก็ได้ฟื้นคืนชีพมาแล้ว เป็นบูอ้วน โกคูคิดจะไปกำจัดจอมมารบูพร้อมๆกับเบจิต้าแต่ว่าเบจิต้าเล่นทีเผลอแย่งชิงถั่วเซียนไป แล้วก็ได้พยายามที่จะกำจัดจอมมารบูโดยเดิมพันด้วยชีวิตของตนเอง ลาก่อนบูมา ทั้ง แล้วก็นายคาคารอต ท่าในตำนาน ระเบิดตัวตายครับ Final Explosion แต่มันเสือกไม่ตายไงประเด็นจบเลยทีนี้ แต่หลังจากการโจมตีสุดชีวิตของเบจิต้าแล้วจอมมารบูกลับฟื้นสภาพได้ทันทีและเริ่มทำลายล้างโลกตามใจชอบไปพร้อมกับบาบิดี้ เมื่อโกคูได้สติเขาไม่สามารถสัมผัสจิตของโกฮังได้จึงคิดว่าโกฮังได้ตายไปแล้ว และคิดหาวิธีกำจัดจอมมารบู และแล้วเขาพยายามที่จะสอนโกเทนลูกชายของตนเองกับทั้งลูกชายของเบจิต้าให้รวมร่างด้วยกันด้วยการใช้ท่าฟิวชั่น แต่ระหว่างนั้นเมื่อได้ยินว่าบูไปทำลายเมืองตะวันตกทั้งจึงต้องไปเอาดราก้อนเรด้ามาจากที่นั่น โกคูถ่วงเวลาโดยจงใจปรากฏตัวต่อหน้าจอมมารบู เพื่อแสดงร่างที่บวกพลังขึ้นอีกขั้นหนึ่งให้ได้เห็น นั่นก็คือร่างซูเปอร์ไซยา3นะครับร่างที่ผมชอบที่สุด
魔人ブー、
ของโกคู
こんなやつさっさと殺しちゃえ
ในภาค Z อะนะ <laughs> จะบอกว่าชอบสุดก็ไม่ใช่อ่ะมันมีหลายร่างที่ผมชอบมาก
よ。わかったわかっ
อะไรของนายเนี่ยทั้งที่ว่าเก่งขนาดนั้นแต่ยังยอมทำตามคำสั่งของมาบิดี้อย่างนั้นเหรอ
そんなこと言うんじゃない。
นอกหูน่ะอย่าพูดอะไรไม่เข้าเรื่อง
家来
จอมมารบูน่ะเป็นคนรับใช้ของฉัน
当たり前。
ก็ต้องฟังคำสั่งของฉันอยู่แล้วสิ เดี๋ยวได้รู้เลย เดี๋ยวมึงก็ได้โดนลูกน้องมึงฆ่าแหละไม่ต้องห่วง มานี่ อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นเรื่อง What If นะครับหากว่าเรารีบจัดการกับจอมมารบูได้ให้มันเลือดลดไวๆดังนั้นผมต้องเล่นดีๆแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่ได้เส้นเรื่อง What If ต้องรีบแบบ แต่ดันบอทมันดันเก่งไงประเด็นน่ะ ต้องแบบเน้นชาร์จพลังเข้าสู้อะนะ เอาหลอด sparking มา
大きい
แล้วก็ไปกด
してやる。
ulti ใส่มัน จะได้ damage แรงๆครับ เตะด้านหลังเตะด้านหลังตามด้วยบอลเกงกิใต้น้ำ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน บอลเกงกิใต้น้ำ
これはすげえ。
มาแล้วใช้ก่อนการท่านี้ มันควรใช้กับบูเด็กไม่ใช่เหรอวะ
またな。
ไม่ไรใส่บูอ้วนนี่แหละ damage แรงๆไปเลยครับ แล้วก็แปลงร่างต่อเป็นซูเปอร์ไซยะ2แปลงร่างใต้น้ำแม่งมีเอฟเฟกต์ฟองขึ้นด้วยนะ
無駄だ無駄だ。
เปล่าประโยชน์เปล่าน่ะ
ベジータだってそれやっても無駄だ。
ขนาดเบต้าเนี่ย ไปเป็นร่าง2ยังทำไม่สำเร็จเลย
スーパーサイヤ人を超えたスーパーサイヤ人を
งั้นก็เหนือไปกว่าซูเปอร์ไซย่าที่ข้ามขีดจำกัดของซูเปอร์ไซย่าไปอีกขั้นหนึ่งไหมล่ะ
もう一つ超えてみっか。
จะลองดูเปล่า เพราะว่าเรายังมีอีกร่างนะไปเอาไปอีก หนึ่งร่างหนึ่ง ulti <laughs> ใช้ ulti ใส่แม่งทุกร่างอ่ะ อย่างเงี้ย What If ได้แน่นอน ไปอีกขั้นครับ พลังขึ้นเต่า มา ต่อไปก็เคลื่อนย้ายพริบตา นี่ไงเราเต็มๆบอกเลย แล้วก็แปลงร่าง3ต่อนะครับ สังเกตเอฟเฟกต์ฟองด้านหลังฟองน้ำ โคตรเท่เลย
さっさとやろうぜ。
มา
これがスーパーサイヤ人3だ。
นี่ก็คือซูเปอร์ไซย่า3ขอโทษที่ใช้เวลานานนะเพราะว่าฉันน่ะยังไม่ชินกับร่างนี้เท่าไหร่
時間がかかってすまなかったな。まだこの変化に
แน่นอน
慣れてねえんだろう。
ขนาดเป็นภาคใหม่ภาคซูเปอร์มันยังไม่ค่อยได้เห็นเลย มันทำอะไรวะเนี่ย มันนี่เลย
トランクスの気が早く動き出した。
รับไป เดี๋ยวนะ
虫の都を離れ始めたな。
เหมือนจะ ไม่ได้อะ <laughs> นี่เราอุตส่าห์ทำขนาดนี้ยังไม่ได้เหรอเนี่ย ไม่เอ้ย ที่ผมใช้ท่าไม่ตายทั้ง3ร่างเลยนะเนี่ย โอ้โหปิดด้วยท่าหมัดมังกรด้วยครับ เอานี่ไปละกัน
どうなっても死んねえぞ。
จอมันบู แม่งหลบได้ชิบหายงั้นแปลงเป็นร่าง3ต่อละกัน รอบนี้เราแปลงข้างบนฟ้าอากาศแล้วครับ
さっさとやろうぜ。
รอบก่อนแปลงในน้ำ
これがスーパーサイヤ人3だ。
นี่ก็คือ ซูเปอร์ไซย่า3
時間がかかって。
すまなかったな。
มา เอ้ยเอ้ย
まだこの変化に慣れてねえんだ。
เอ้ย เอาหมัดมังกรไปแดก ริวเคน หมัดมังกรอิ่มอิ่มซุกี้ เอ้ย แกดีนะเนี่ยสู้กับแกสนุกดี เอาอีกสู้อีก
そいつは光栄だな。
เป็นเกียรติจริงๆเลยนะนี่ก่อนไปขอเตะทีหนึ่งเตะก่อนเตะ <laughs> แม่งง้างจะเตะอยู่แล้ว
ぐずぐずしてるんだ、マジン
อึดอัดอะไรอยู่ได้จอมมารบู
そんなつまらんやつさっさと殺せよ。
เจ้าตัวน่าเบื่ออย่างนั้นน่ะรีบๆฆ่าทิ้งไปซะเลยสิ ดูจอมมารบูมันยืนดิเห็นปะโคตรกวนตีนเลย แม่งยืน <laughs> มันยืนเหมือนมันเต้นอยู่อะยืนแบบเอ๊ะใส่เอวไปใส่เอวมานึกว่าเต้นเพลงงานวัดนั่นน่ะ เรียบร้อยโดนฆ่าอยู่ดีปับเข้าไปหนึ่งหมับเข้าให้ฮะบาบิดี้ ระหว่างการต่อสู้บาบิดี้ทำให้บูโกรธจนต้องถูกผู้เป็นลูกสมุนฆ่าทิ้ง จากนั้นโกคูเกลี้ยกล่อมบูไม่ให้ทำชั่ว โดยสัญญาว่าจะเตรียมคู่ต่อสู้และขนมไว้ให้ เตรียมเครื่องเซ่นไหว้เรียบร้อย โกคูอธิบายให้พวกพ้องรับรู้เหตุการณ์ที่ผ่านมาและเกลี้ยกล่อมว่าถ้าเกิดว่าใช้ดราก้อนบอลช่วยชีวิตให้กับผู้คนที่ถูกบูฆ่า และลบความทรงจำเกี่ยวกับจอมมารบูออกจากสมองของผู้คนเหล่านั้น ก็จะแก้ไขปัญหาได้ และเพื่อนๆก็ได้ยินยอมนะครับตกลงตามนั้นเลย จอมมารบูที่กลับตัวกลับใจจึงได้อาศัยอยู่ในแคปซูลคอร์ปอเรชั่นอย่างสบายใจโดยมีทรังและโกเทนเป็นเพื่อนเล่น เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคู่ต่อสู้ให้ดีเลยแหละ ฟิวชั่นสู้กันได้
一時はどうなることかと思ったが、
นึกว่าจะเป็นยังไงไปซะแล้วนะสิแต่ว่าจอมมารบูน่ะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเลยสินะ
どうやら魔人ブーは。
いがった。
โล่งอกไปที
大丈夫だとあのまま殺しちまったら
นึกอยู่แล้วว่าต้องไม่มีปัญหาอะไรน่ะ ถ้าฆ่าทิ้งทั้งอย่างนั้นก็น่าเสียดายแย่เลยนะสิ
もてねえかな。
もったいない？
น่าเสียดายเหรอ
魔人ブーのやつは
จอมมารบูน่ะแก่งขนาดที่ไม่แพ้ร่างซุปเปอร์ไซยา3 ของผมเลยนะ
オラのスーパーサイヤ人3 にも負けねえくれ強かったんだぜ。あいつがもしご飯やゴテンたちの
ขอคิดว่ามันเป็นคู่แข่งให้พวกโกฮังกับโกเทนได้
ライバルになってくれたら、
จะให้ฆ่าทิ้งก็น่าเสียดายใช่ไหมล่ะ
そんな風に考えたらよ。
はあ。
มึงว่ายังไงวะ มึงบ้าหรือเปล่าดูหน้าท่านไคโอ เฮ้ย
もったいないからという理由で
คนที่ยอมยกโทษให้กับจอมมารบูด้วยเหตุผลที่ว่าเนี่ยก็มีแต่เจ้าเท่านั้นแหละนะ
あの魔人ブーを許そうとするのはお前ぐらいなもんじゃ。
だってよ、
ก็บูน่ะถูกคนชั่วหลอกใช้เท่านั้นเอง
ブーは悪いやつに使われてただけだしよ。
ฉันไม่คิดว่าตัวเขาเองจะเป็นคนชั่วนะสิ
ただの悪いやつだった。
แต่ว่า
やっぱ魔人ブーともう一遍くれ
อยากจะลองสู้กับจอมมารบูอีกสักครั้งหนึ่ง อย่างเต็มกำลังเลยแหละ
全力でやり合いたかったな。何にも気にせずに
สู้เต็มที่
とことんよ。
โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งนั้น เรียบร้อย ก็ what if ตรงเนี้ย Happy End แล้วจบเร็วด้วยไม่ต้องไปลากเรื่องยืดยาวสู้กับบูร่างผอมบูร่างเด็กหรือว่าบูร่างรวมร่างกับคนอื่น ก็จบตรงนี้ไปเลยโลกสงบสุขอีกครั้งนะครับ Easy Mode นะฮะสังเกตว่าในเรื่องเส้นเรื่องโกคู What If อะช่วงไซย่าซากาช่วงฟรีเซอร์มันจะดูมีอะไรน่าสนใจนะแต่พอเข้าช่วงเซลล์อย่างช่วงเซลล์เนี่ย เซลล์ซากา มันจะมีจังหวะที่ว่าโกคูสามารถตบเซลล์ได้ตายก่อน โดยที่ว่าไม่ต้องให้รอโกฮังเป็นไซย่า2หรือว่ารอให้เซลล์มันกลับมาใหม่หรืออะไร โกคูสามารถชนะเซลล์ได้เลย แล้วก็จบเรื่องโลก happy สงบสุข พอมาเป็นภาคบูเนี่ยก็เหมือนกัน ไอโกคูก็แบบสามารถเกลี้ยกล่อมให้บูเนี่ยไม่ทำเลวได้ แล้วก็กลายเป็นคนดี แล้วก็ใช้ดราก้อนบอลนะครับชุบชีวิตคนที่ถูกบูฆ่า พร้อมกับลบความทรงจำที่เกี่ยวกับบูไปด้วยทำให้ลืมไปว่ามันโดนบูฆ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ จำไม่ได้แล้ว แต่ว่ากลับกันบูเองก็ไม่ใช่คนเลวไงมันก็เป็นคนบ้องบ้องคนหนึ่งที่ว่าถูกเจ้านายให้ทำชั่วแค่นั้นแหละ มันก็เลยไม่รู้ภาษาอะไรเหมือนเด็กอ่ะ เด็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่อ่ะใครพ่อแม่สอนอะไรก็ทำตามอย่างนั้นนะครับประมาณนั้น ก็เลยเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ว่าแบบ มึงง่ายจังวะ มันจะ easy mode อีกแล้วเหรอเนี่ยนะ การเล่นจบแบบ What If ในหลังๆมานี้คือเป็นอะไรที่แบบ ดูเร็วดูง่ายดู happy และ easy mode มากๆเลย อันนี้ มันดูไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ ต้องรอดูต่อไปว่า ในภาคซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยจะมีอะไรน่าสนใจกว่านี้อีกไหม นะ แต่ว่าเป็นว่าก็ขอตัวจบคลิปลงประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปของเส้นเรื่องโกคูในภาคบูซาก้านะครับ ตามนี้นะครับถ้าใครชอบเหมือนเดิมอย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กับคลิปลง rank หรือว่าคลิป What If เหมือนเดิม ผมจะพยายามทำเรื่อยๆแหละ แต่ว่าอาจจะมีลงบ้างไม่ลงบ้างเว้นวันกันไปนะ ก็โอเคครับ ไปละ เจอกันใหม่ครั้งต่อไป บ๊ายบายครับ